สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แม่หมอมาทำคลิป ในเรื่องของกรรมความรักนะคะ คลิปนี้นะ กรรมความรักของคุณยุติแล้วหรือยังนะคะ ผ่านจากพลังงานรูปภาพนะคะนะ ก็จะมีทั้งหมดสามกลุ่มด้วยกันนะคะ เริ่มจากกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง และกลุ่มที่สาม กติกาเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เลือกกลุ่มที่ดึงดูดใจเรานะคะเพื่อนๆ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง และกลุ่มที่สาม เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่ กลุ่มที่หนึ่งเป็นกองการ์ดกองแรก เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขหนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งนะคะ เรามาเปิดพลังงานรูปภาพ ไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รูปภาพอะไรบ้างนะคะนะ คลิปนี้นะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้แม่หมออัดคลิปในเรื่องของกรรมความรักของคุณยุติแล้วหรือยังนะคะ ผ่านจากพลังงานรูปภาพเท่านั้นนะ ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อความสนุกนะคะเพื่อนๆนะ เอ่อ เมื่อวานแม่หมอตัดต่อคลิปนะคะ แต่ว่า มัน ตัดต่อไม่ได้ อันนี้แปลกมากๆ วันนี้แม่หมอเลยลองอัดคลิปใหม่ดูนะคะนะ ว่าคลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากจะให้เราอ่านพลังงานให้หรือเปล่านะคะ มารุ้นไปพร้อมกันนะคะเพื่อนๆเนาะ แทนแทนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ นะ จิตคุณสัมผัสเลือกได้พลังงานหมายเลขหนึ่ง คุณได้ภาพของ เอ่อท้องทะเลนะคะเพื่อนๆเนาะซึ่งมันอาจจะดูเคว้งคว้างอ้างว้างเดียวดายนะแล้วก็เหมือนจะมีคนที่เดินมาอยู่ไกลๆหนึ่งคนนะคะ ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของความรักแม่หมอคิดว่าเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้ คุณเป็นคนที่ มีความเด็ดเดี่ยวนะคะแล้วก็ต่อสู้ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองมาตลอดโดยเฉพาะเรื่องของความรัก เอ่อความ อ่อนแอ เคว้งคว้างอ้างว้างนะคะเรานำมาเป็นแรงบันดาลใจเพื่อที่จะผลักให้ชีวิตของเราเนี่ยไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะแม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นสถานการณ์นี้นะคะพลังงานหน้าไพ่ขอรุ้นใบต่อไปนะคะแทนแทนนะใบต่อไปสื่อสารว่า ว้าวอ่ามันเป็นไพ่พลังงานของ อ่ารูปหอยนะคะแต่ว่า มันมีมุกด้วยเพื่อนๆนะคะสถานการณ์นี้ แม่หมอคิดว่าเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขหนึ่งนะคะ คุณเป็นคนที่ดูแลตนเองเป็น นะคะ แล้วก็รู้จักที่จะพัฒนาตัวตนของเราตลอดเวลา คุณทำตัวให้คุณเนี่ยนะ เป็นคนมีค่า ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าในทุกๆวัน แม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะนะ เพราะพลังงานของเปลือกหอยเนี่ย มันมีมุกที่มันเป็นของที่มีมูลค่าซ่อนอยู่ ดังนั้นถ้าเปรียบเทียบของกับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้ คุณก็จะเป็นคนประเภทที่ว่า ดูแลตนเองเป็นรักตัวเองเป็นนะ สามารถที่จะเข้มแข็งได้นะคะ คุณอาจจะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุไฟนะคะ อยู่ในกลุ่มของคนที่เกิดวันอาทิตย์ พลังงานหมายเลขหนึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ อันนี้นะคะแม่หมอพูดคร่าวๆนะคะเพื่อนๆนะ ขอดูใบต่อไปนะคะ แทนแทน Hello Goodbye นะคะ แม่หมอคิดว่าเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารว่ากรรมจากความรักของคุณเนี่ยยุติลงแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ Hello Goodbye นะ สวัสดีแล้วก็ลาก่อน อันเนี้ยนะ แสดงว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะ ในเรื่องของความรักนะ แล้วคุณเนี่ย สามารถที่จะยืนหยัด ยิ้มให้กับความรัก บ๊ายบายความรักที่มันเป็นปัญหาความรักที่มันทำให้เราเกิดความทุกข์นะคะ อันนี้แม่หมอดีใจด้วยนะ ขอ ขอเปิดพลังงานข้อความนะคะเพื่อนๆนะ สำหรับเพื่อนๆกลุ่มพลังงานหมายเลขหนึ่ง คนที่มีประเด็นมีปัญหากับคุณเรื่องของความรัก เขามีอะไรที่ต้องการสื่อสารกับคุณเพิ่มเติมไหมนะคะ ยังรักกันอยู่ไหมนะคะคำถามนี้ เขาอยากถาม เอฟ ซี ของแม่หมอว่า ยังรักเขาอยู่ไหมนะคะ ขอดูใบต่อไปนะคะเพื่อนๆเนาะ ความทรงจำสีจางๆ สถานการณ์ความรักครั้งนี้ ถ้าสิ่งที่ผ่านมามันทำให้เรารู้สึกไม่ดีต่อใจนะคะ แต่ว่า เอฟ ซี ของแม่หมอหรือเขาก็อาจจะลืมเลือนกันไม่ได้นะคะ เป็นความทรงจำสีจางๆที่ยังอยู่ในหัวใจตลอดเวลานะคะ ดูใบสุดท้ายนะคะ รักนะแต่ไม่กล้าแสดงออก สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ถ้าบางท่านนะ คุณมีประเด็นปัญหาความรัก คนที่คุณต้องการสื่อสาร คนที่ทำให้คุณทุกข์ใจเสียใจเจ็บปวดใจนะคะ ทำให้เกิดกรรมในเรื่องของความรัก เขาบอกว่ายังรักเราอยู่นะคะ แต่ว่าเขาไม่กล้าแสดงออก ซึ่งมันอาจจะมีประเด็นหรือมีปัญหา หรือมันมีเรื่องสิ่งใดที่เขาเนี่ยแสดงความรักกับคุณไม่ได้แน่นอน และก็เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ไม่อาจจะลืมเลือนนะคะ และยังมาถามอีกว่ายังรักกันอยู่ไหม อันนี้ค่อนข้างเจ็บปวดนะคะเพื่อนๆนะ แต่ยังไงซะ เพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้คุณเป็นคนเข้มแข็งนะคะ คุณผ่านมันไปได้ อันเนี้ยนะคะ ขอให้กรรมของคุณยุติลงณบัดนี้นะคะเพื่อนๆนะ ขอดูไพ่จากพิฆเนศนะ ต้องการแนะนำอะไรกับคุณ ต่อจากนี้ไปคุณจะเจอสิ่งใด ขอพลังงานหน้าไพ่นะคะนะ คุณได้ใบแรก หมายเลขที่ สิบสาม understanding ว้าว คุณไม่ได้มองคนแค่เพียงภายนอก คุณมองถึงข้างในมองด้วยเนื้อ อ่า มองด้วยในตาแท้ของคุณ โอ้ยดีมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ใบนี้ inner knowing นะคะนะ inner knowing หมายเลขที่ สิบเจ็ด เขาบอกว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ คุณอาจที่จะดูแลตนเองโดยการบำบัดหรืออยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาติเพื่อให้จิตใจของเราเนี่ยฟื้นฟูกลับมานะคะ ถ้าคุณมีประเด็นมีปัญหาแม่หมอคิดว่าคุณผ่านจุดนี้แล้วนะ คุณจะหมดห่วงเวรห่วงกรรมนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็หมายเลขที่ สามสิบเจ็ด นะคะนะ เป็นพลังงานของไพ่พระพิฆเนศกำลังดีดสีตีเป่าให้แก่เจ้าหนูอสิกะฟัง <laughs> ณ ตอนนี้แม่หมอคิดว่าคุณค่อนข้างที่จะปล่อยวางนะ พยายามที่จะเหมือนคนที่อยู่ในอารมณ์ของศิลปิน อารมณ์ที่มันอยู่ในสถานการณ์สุนทรีปล่อยวางได้ แล้วก็หันหลังให้กับความรักที่ไม่ดี ดูแลตนเองเป็น รักตนเองเป็น ใช้ชีวิตอย่างมีคุ้มค่าในแต่ละวัน ซึ่งอาจจะต้องต่อสู้อย่างเดียวดายก็ตาม อันนี้โอ้เก่งมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะ ขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรัก ขอให้คุณหลุดพ้นพันธนาการในเรื่องความรักต่างๆ ไปได้ด้วยดี วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะ พบกับกลุ่มที่สอง กองที่สองต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่สอง พลังงานหมายเลขสองนะคะ ในหัวข้อกรรมจากความรักของคุณยุติลงแล้วหรือยังนะคะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆนะ แทนแทนใบนี้ คุณได้ภาพของเอ่อเป็นเหมือนใบไม้นะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าใบไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อเหมือนไม่มีชีวิตชีวานะคะนะเอ่ออยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่มันเอ่อแห้งแล้งนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้แม่หมอคิดว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องต่อสู้ต้องฟาดฟันในเรื่องของความรัก เขาเรียกว่าไฟมาพอสมควรนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ ขอรุ่นใบต่อไป แทนแทน ได้ภาพของท้องทะเลนะคะเพื่อนๆนะแม่หมอคิดว่าเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้ คุณเป็นคนที่เคยผ่านเหตุการณ์ที่มันต้องเจอเหมือนคลื่นซัดเข้าหาฝั่งนะคะ ไม่รู้จักจบสิ้นในเรื่องของความรักนะ แล้วเราก็อยู่สภาวะที่เหมือนโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะเพื่อนๆนะมันเหมือนต้นไม้ที่ขาดการหล่อเลี้ยงที่ดีนะคะ แล้วภายในของเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวอ่อนแอ บางครั้งถึงขั้นโรคซึมเศร้านะ เนื่องจากคิดมากคิดเยอะ บางครั้งย้ำคิดย้ำทำนะคะดวงชะตาของคุณมีความสัมผัสกับดาวจันทร์นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ มีพลังงานหมายเลขสองเข้าไปเกี่ยวข้องก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ ขอลุ้นใบต่อไป แทนแทน คุณได้ภาพของเอ่อ รูปปั้นวีนัสนะคะเพื่อนๆนะเป็นรูปปั้นเล็กๆนะ บ่งบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะคะคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่สวยสดงดงามเป็นท่านชายก็เรียกว่ารูปหล่อนะคะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมีคนมาตกหลุมรักคุณมากมายแต่เวลาที่เราเลือกแต่เวลาที่เรารัก มักไม่ใช่คนที่จริงใจนะคะนะด้วยความที่เรามีเสน่ห์เป็นคนจิตใจดี friendly กับทุกคนแต่ทำไมเราถึงได้เจอคู่ครองที่ไม่จริงใจและ รักเราจริงอันนี้นะคะแม่หมอต้องบอกว่า กรรมของคุณยังไม่ยุตินะคะมันต้องต่อสู้นะต้องฟาดฟัน เคว้งคว้างเดียวดายนะคะแต่ว่าแม่หมอขอสื่อสารกับข้อความนะคะที่เขานะต้องการสื่อสารกับเราคนที่มีประเด็นมีปัญหากับเรานะคะนะคนที่สร้างกรรมให้แก่เราในเรื่องของความรัก เขามีข้อความอะไรต้องการสื่อสารไหมผ่านจากข้อความที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะคะ ใบแรกเขาถามว่ารักแท้มีแค่ครั้งเดียว เอฟ ซี ของแม่หมอที่เลือก พลังงานกรุ๊ปที่สองนะคะคนคนนี้กับคุณเนี่ยรักกันในลักษณะที่ว่าอยากจะเป็นคู่แท้ที่มีแค่ครั้งเดียวไม่อยากจะสานสัมพันธ์อะไร มากมายนะคะ ดังนั้น ความรักครั้งนี้ถ้ามีประเด็นมีปัญหารู้สึกว่าจิตของคุณยังผูกพันกันอยู่นะคะเพื่อนๆนะ ใบนี้ตอกย้ำนะคะเพื่อนๆชั่วนิจนิรันดร์โอ้ รักไม่มีวันเสื่อมคลายค่อนข้างหนาวเหน็บนะคะเพื่อนๆนะที่เลือกกลุ่มนี้นะ ความทรงจำสีจางๆ แต่ว่าความทรงจำครั้งนี้นะมันเป็นความทรงจำที่คุณกับเขาเนี่ย นะคะอยากจะลืมเลือนแต่ว่ามันอาจจะลืมเลือนกันไม่ได้นะอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลอยู่ไกลกันแล้วนะคะแล้วก็อยากจะลืมเลือนแต่มันลืมเลือนไม่ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอคิดว่านะคะเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่สองนี้ คุณเป็นคนที่นะคะนะรักใครรักจริงและก็อยากจะ ให้ความรักครั้งนี้มันอยู่กับเราไปชั่วนิรันดร์นะคะเป็นความทรงจำที่ไม่อยากจะลืมเลือนทั้งคุณและเขามันมีความรู้สึกแบบนี้แต่มันมีประเด็นมีปัญหาทำให้ความรักของคุณกับเขาเนี่ย ต้องเป็นได้แค่เพียงคู่กรรมใช่ไหมคะ เอฟ ซี ของแม่หมอนะพลังงานค่อนข้างน่าสงสารนะคะเนาะแม่หมอขอขยายเพิ่มนะคะไพ่จากองค์พระพิฆเนศ มีคำ แนะนำอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้ไหมขอคำแนะนำนะคะเพื่อนๆนะ คำแนะนำ เป็นพลังงานของ Insight หมายเลขที่ ยี่สิบหก จักระที่ หก นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้ แม่หมอต้องบอกว่า คุณเป็นคนที่มีตาที่สามได้ด้วย มีเส้นสัมผัสนะคะ สามารถเปิดตาที่สามได้ ดังนั้นคุณจะมอง บุคคลรอบข้างออก ที่เข้ามาในชีวิตมีทั้งดีและไม่ดี อันนี้นะคะนะ คุณเป็นคนที่จริงๆ ถ้าคุณทำงานทางด้านเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อไสยศาสตร์นะ เช่นเรื่องเอ่อการดูดวงนะ หรือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุณสามารถทำได้ แล้วก็คุณเป็น คนที่สามารถทำงานในกลุ่มของ มีเงินเดือนระดับสูงได้นะคะ เพราะความสามารถของคุณที่มันเหนือบุคคลอื่นๆนะคะ แม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะ ขอดูใบต่อไป Delight สถานการณ์นี้นะคะนะ เป็นสถานการณ์ขององค์พระพิฆเนศ ที่แบบนั่งยิ้มยิ้มนะคะนะ เอ่อ เหมือน ทำตัวเหมือนให้เรารู้สึกปล่อยวางบ้าง นะคะนะ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้มัน เอ่อ เขาเรียกว่าขจัดออกไป อยู่แบบนิ่งๆ อยู่แบบสบายๆ ผ่อนคลายนะคะ ดีไรท์นะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยใบสุดท้าย จักระที่สามนะคะ เป็นไพ่จักระแกรมสีส้มๆนะ Employment สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้ ถ้ากรรมในความรักของคุณเนี่ยมันยังไม่ยุติ ยังติดขัดอยู่หรือว่า ยังออกจากความทรงจำนั้นไม่ได้นะ มันจะเกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ขึ้นนะคะเพื่อนๆนะ ในเรื่องของความรักคุณนะ คุณอาจจะเจอสิ่งที่ดีกว่ามาแบบเอ่อ power power plus มันไม่น่าเชื่อที่จะเกิดขึ้น คุณอาจจะเจอคนที่ดี คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่เข้ามาแล้วนำพาชีวิตของคุณเนี่ยให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวไปด้วยกัน อันนี้แม่หมอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะ ขอให้คุณ สมหวังในทุกสิ่ง ขอให้คุณผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะ พบกับกลุ่มที่สามต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่สามนะคะ ในหัวข้อคลิปนี้ กรรมความรักของคุณใกล้ยุติลงหรือยังนะคะนะ วันนี้แม่หมอก็จะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่สามนี้นะ ว่าคุณได้พลังงานหน้าไพ่อะไรนะคะนะแทนแทน ใบแรกนะคะ คุณได้กรุ๊ปรูปภาพที่เป็นเหมือนห้องสี่เหลี่ยมที่มันมีโต๊ะ นะคะนะแบบอยู่แบบเดียวดายอยู่ในกรอบแม่หมอคิดว่าความรักครั้งนี้น่าจะยังไม่ยุติกรรมความรักครั้งนี้น่าจะยังไม่ยุติมันยังไม่ถูกปลดปล่อยหรือปล่อยวางไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ใบต่อไป ว้าว เป็นภาพของคนที่กำลังนั่งจิบกาแฟนะคะ มือ แล้วก็มีแก้วอยู่สองแก้ว อันนี้แม่หมอคิดว่าเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้ คุณอาจจะยังรอความรัก รอคนที่เรารักให้เข้ามาเติมเต็มในชีวิตนะคะนะ กรรมความรักของเรายังไม่ยุตินะคะ กลุ่มนี้นะ แทนแทนใบสุดท้าย Flower needs time to bloom เขาบอกว่าคุณยังต้องการสิ่งสวยงาม ยังต้องการความรักที่เหมือนดอกไม้ในเวลานี้ให้เกิดแก่คุณ อันนี้แม่หมอเป็นกำลังใจนะคะเพื่อนๆนะ หากกรรมของคุณยังไม่ยุติก็ขอให้คุณเจอคนดีๆ คนที่คุณรอคอยเข้ามาในชีวิต เติมเต็มความรักของคุณได้นะคะ เพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับพลังงานหมายเลขสาม หรือเป็นคนที่เกิดธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนที่เกิดวันอังคารได้ด้วยนะคะ อันนี้นะ พลังงานวันหรือธาตุไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เป็นแค่ตัวอย่างนะคะเพื่อนๆเนาะ ที่มันโดดเด่นขึ้นมานะคะ แม่หมอขอดูซิว่าข้อความจากคนที่คุณรักต้องการสื่อสารอะไรกับคุณ ถ้ากรรมความรักยังไม่ยุตินะคะ รักนะแต่ไม่แสดงออกเขาว่าอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ข้อความใบนี้อยู่ห่างๆแบบห่วงๆนะคะ แล้วก็ไกลเพียงตัวแต่หัวใจใกล้กันนะคะ ผ่านจากข้อความที่แม่หมอจัดทำขึ้น แสดงว่าความรักครั้งนี้นะคะ คนคนนี้เขายังรักคุณอยู่นะ แต่ว่าความรักครั้งนี้มันแสดงออกไม่ได้นะ แล้วก็เป็นความรักที่คุณกับเขาอาจจะห่างหายกันไปแล้วก็ได้เนาะ อยู่ห่างไกลกัน แต่ก็ยังเฝ้าห่วงกันอยู่นะคะ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆนะ อยู่ไกลแค่เพียงตัว แต่ใจยังใกล้กัน ว้าว เพื่อนๆนะคะนะ แม่หมอเป็นกำลังใจความรักเสมอๆนะคะ เพื่อนๆนะ ขอดูไพ่องค์พระพิฆเนศต้องการสื่อสารอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆนะไพ่ของ Relaxation หมายเลขที่ สี่สิบเก้า แม่หมอต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะ เขาบอกให้คุณพักผ่อนบ้างนะ รีแลกซ์เปลี่ยนสถานที่ไปอยู่ในที่ที่มันสามารถเป็นธรรมชาติ มีดวงดาว มีพระจันทร์นะคะ ผ่อนคลายนะคะเพื่อนๆนะ ตามด้วยหมายเลขที่ สามสิบ เอ่อ Purpose นะคะ เป็นไพ่ที่องค์พระพิฆเนศเนี่ยถือดอกบัวนะ บ่งบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้ คุณเป็นคนที่ฝักใฝ่ธรรมะด้วยส่วนหนึ่งนะคะ พยายามที่จะมุ่งมั่นนะบูชาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเอ่อพยายามเอาธรรมะเข้ามาควบคุมตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยผ่อนคลายและรีแลกซ์ในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ พลังงานใบสุดท้าย หมายเลขที่ สี่สิบแปด Divine Support นะคะ เขาบอกว่าความรักของคุณเนี่ยนะ มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เสมือนว่าเป็นคนวาจาสิทธิ์ คุณเปล่งเสียงดังออกมาว่าโอมนะคะนะนะไพ่ขององค์พระพิฆเนศสื่อสารแบบนี้นะคะเพื่อนนะ เป็นคนที่มีพลังอำนาจมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลนะคะ คนที่จะเข้ามาในเรื่องของความรักของคุณได้ ต้องเป็นคนที่ มีศีลเสมอคุณหรือเป็นคนที่ดีเท่านั้น หรือชอบแนวเดียวกันเท่านั้น อันนี้นะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกรุ๊ปพลังงานหมายเลขสามขอให้พลังงานกรรมของคุณเนี่ยเบาบางลง และยุติลงได้ต่อไปในอนาคตนะคะ ปล่อยวางและปลดปล่อยนะคะนะ จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอบคุณทุกการกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูดวงเป็นการส่วนตัวผ่านช่องทาง Facebook กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ บางท่านจะทำให้ล่าช้าขออภัยด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ